miscbs ภูมิใจเสนอ Paste Special ใน Excel อะไรคือ Paste Special
Paste Special จะเหมือน Paste ปกติเพียงแต่เราจะสามารถกำหนดได้ว่าเราต้องการข้อมูลในลักษณะใด เช่น เอาเฉพาะค่าหรือเอาเฉพาะรูปเซลล์ เมื่อเรากดคำสั่ง Paste Special ใน Excel เราจะขึ้น Windows แบบนี้นะคะ ซึ่งที่เราจะมาสอนในวันนี้มีดังนี้ หนึ่ง Formula สอง Value สาม Format สี่ Transpose ห้า Formula and Number Format และ หก Value and Number Format ค่ะ เอาเป็นเหมือนคำสั่ง Paste ปกติของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ส่วน Formula เป็นการคัดลอกเฉพาะสูตร หรือเป็นการ Paste เฉพาะแค่สูตรไม่เอารูปแบบเดิมของเซลล์ที่ Copy ไปด้วย Value เป็นการ Paste ข้อมูลลงไปเฉพาะค่าโดยไม่มีสูตรและการจัดรูปแบบของเซลล์ที่ Copy Format เป็นการ Paste เฉพาะ Formatting Form ในเซลล์ที่ Copy โดยไม่นำค่าในเซลล์ไปด้วย Transpose เป็นการ Paste แบบมีการกลับด้านของตารางค่ะ Formula and Number Format เป็นการ Paste ที่จะเอาทั้งสูตรและ Formatting Form มาจากเซลล์ที่ Copy ส่วน Value and Number Format เป็นการ Paste ที่เอาเฉพาะค่าและ Formatting Form มาโดยไม่เอาสูตรมาด้วย
พอจะเข้าใจกันหรือเปล่าคะ งั้น เดี๋ยวจะให้เพื่อนอีกคนมาสอนวิธีทำนะคะ
ข้อมูลไฟล์ประกอบการสอนอยู่ด้านล่างวิดีโอนะคะ
งั้นเรามาเริ่มลองทำกันเลยดีกว่า เอาล่ะ เรามาเริ่มที่ Paste Formula กันดีกว่า เราต้องการให้ช่องนี้เป็น sum เหมือนกับข้างๆ ซึ่งข้างๆ เรามีสูตรอยู่แล้ว ก็คือ sum ช่อง ซี สาม ถึง ซี แปด เราต้องการให้ของเราเป็นเหมือนเหมือนกัน แล้วก็จะ copy เสร็จแล้วเราก็ paste แต่ทีนี้เราจะ paste ธรรมดา ก็จะไม่ได้สูตรที่เราต้องการ แล้วก็ paste formula อ่า เมื่อได้ paste formula ไปแล้ว เราก็จะได้ตัวเลขที่เราต้องการ แต่เราอยากได้ให้มันเป็น format เดียวกัน คือรูปแบบเดียวกันด้วย เราก็ทำใหม่ เป็น copy อีกรอบ แล้วเข้า paste option paste special เลือก formula and number format ตึงๆ ได้ส่วนที่ต้องการแล้ว โอเค ต่อไปเราจะพูดถึงการ paste value เราต้องการให้ total ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ เราก็ทำการ paste value โดยการ copy และ paste เราอาจจะ paste เป็น paste value เฉยๆ เพื่อให้ได้ค่ามา แต่เราได้เข้ามาเฉยๆ เราต้องการให้มันเป็นเป็นรูปแบบเดียวกัน คือเป็นมีเหรียญด้วย แล้วก็ทำใหม่ copy Paste special เลือก paste value and number format เราก็จะได้หน่วยเดียวกันเหมือนกันหมดเลย เย้
เย้
ต่อไปเราจะทำ paste format เพราะว่าตรงนี้เราต้องการให้เป็นรูปแบบเดียวกัน ให้เรา copy ของอันใดอันหนึ่งที่เป็น format ที่เราต้องการ copy เข้ามา เสร็จแล้วก็เลือกส่วนที่เราต้องการจะเปลี่ยน ก็คลิกขวา เสร็จแล้วก็ paste special เลือก format ที่เราต้องการ จึงจึงได้ผลออกมาตามที่ใจต้องการเลยเห็นไหม
เห็นแล้ว
เย้ ต่อไปเราเห็นช่องว่างตรงนี้ใช่ไหม เราอยากได้ให้ข้อมูลตัวส่วนนี้ไปอยู่ในตรงนี้ เราก็จะทำโดยการใช้ paste value and number format แต่ทีนี้มันเป็นตารางคนละแนวกัน เราก็เลยใช้ transpose ด้วย โอเค กด copy ก่อนเลย อ่า เสร็จแล้วมา paste special กันดีกว่า ตึง ให้เรากดเลือก value and number format แล้วก็ transpose ตึงตึงนี่ไงล่ะที่เราต้องการ เย้สำเร็จแล้ว ตึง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 
ดึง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 
เย้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ในที่สุดก็จบไปแล้วนะคะ
กับกับกับวิดีโอ basic การใช้ Paste Special.
ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ